ไม่ได้กลัวแพง แต่กลัวพัง กลัวรถเสียกลางทาง กลัวอู่ซ่อมไม่จบ กลัวอู่คิดแพงโอเวอร์ คุณมีปัญหาแบบนี้หรือไม่ คุณกังวลใจแบบนี้หรือไม่ ถ้ามีวันนี้นะ ผมวินคาจะมาเล่าให้ฟัง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีลูกค้าเป็นทนายชื่อดังของประเทศไทยนะ ขออนุญาตไม่เอ่ยนามเข้าซื้อรถเบนซ์ E-Class โฉมสีตา ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง อี สอง ห้า ศูนย์ จี ที ไอ อวกาศปี สองพันสิบ ไป เขาบอกว่าสิ่งที่เขากลัวที่สุด นั่นก็คือ อู่ซ่อมไม่จบแล้วรถเสียกลางทาง ซึ่งทำให้เขานั้นไม่กล้าที่จะใช้รถเบนซ์ ผมก็เลยถามว่าแล้วทำไมพี่ถึงการใจที่จะซื้อกับเบนซ์ วี พี เขาบอกว่าเพราะว่าเบนซ์ วี พี นั้นมีการการันตีค่าซ่อมฟรีนั่นเอง แล้วก็มีอู่มีช่างที่เขาไว้ใจได้ เขาก็มีความมั่นใจระดับหนึ่ง แต่เขาก็รู้เขาเข้าใจว่ารถเบนซ์มือสองนั้นอาจจะเสียก็ได้ แต่ถ้าหากว่าผ่านการตรวจสอบผ่านการดูแลผ่านการ service อย่างถูกต้องแล้วเขาก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น และผมก็อยากจะบอกท่านผู้ชมที่มีความสนใจรถเบนซ์ก็อยากจะให้ลองเอาเคสนี้ไปเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือก่อนที่คุณจะซื้อรถเบนซ์เนี่ยแนะนำให้หาอู่เก่งๆ หาอู่เชี่ยวชาญ หาช่างเก่งๆ ก่อน เพราะว่าถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยซ่อมจบงบไม่บานปลาย ปัญหาน้อยมีความสุข แต่ถ้าหากว่าเลือกอู่ผิดชีวิตเปลี่ยน เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา และไม่ปลอดภัยด้วย ด้วยความปรารถนาดีจาก WIN CARS ผู้นำสนับสนุนคนไทยรู้ก่อนใช้รถเบนซ์